รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
ราหูยักษ์แห่งลุ่มน้ำ ปริศนาแห่งความตาย ปรากฏการณ์ลึกลับ อาถรรพ์กระเบนราหู ภาพเหตุการณ์กระเบนราหูที่เห็นเป็นที่มาของปรากฏการณ์ลึกลับในวันนี้ เมื่อเด็กชายวัย 13 ปี ชาวตำบลชัยฤทธิ์อำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง สามารถจับปลากระเบนขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักกว่า 200 กิโลกรัมได้ นอกจากตื่นเต้นตกใจ เพราะไม่เคยพบกระเบนที่มีขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อนแล้ว ชาวบ้านที่เห็นและรับรู้เรื่องราวการตกปลากระเบนราหูขนาดยักษ์ได้ ต่างร่ำลือกันไปต่างๆนานาว่าผู้ที่ตกปลากระเบนขนาดใหญ่ได้นั้น อาจต้องเผชิญหน้ากับความอาถรรพ์ที่ได้เล่าขานสืบต่อกันมา
มาตกปลากับเพื่อนผมสองคนเนี่ยผมก็ตีเบ็ดเล่นๆไว้ผมก็ไปเล่นกัน
ปกติเมื่อว่างจากการเรียน น้องแนทเด็กชายวัย 13 ปีผู้นี้จะชักชวนเพื่อนๆมานั่งตกปลาที่ท่าน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้เป็นประจำ
เดี๋ยวฝากไปแล้วนะ
ก็วันนั้นก็นั่งตกปลาอยู่ที่ท่านี้ครับพอดีปลากินเบ็ดของน้องแนทฮะผมก็เลยวิ่งไปวัดปลาให้ครับ เฮ้ยปลากินเบ็ดแนท แล้วพอดีรู้ว่ามันเป็นปลาตัวใหญ่ฮะก็เลยลงไปที่เรือแล้วก็ตามปลาออกไปครับแล้วก็พอดีน้องแนทมา ผมก็เลยให้น้องแนทไปตามญาตินะครับให้มาช่วยกันเอาปลาขึ้นแต่ตอนที่อยู่ในน้ำยังไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร
ก็เลยตีนี้เล่น
ก็พอดีผมก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นปลาอะไรก็พายเรือออกไปหา
เมื่อกี้เขาไม่กล้าดึงลากเขาไม่รู้ว่าทีแรกที่เขาทิ้งไปมันไม่
ก็เป็นกระเบนแต่ไม่คิดว่าตัวมันจะใหญ่ แล้วก็อยากจะเห็นมันอ่ะเพราะไม่เคยเห็นมัน ไม่เคยเจออ่ะตั้งแต่เกิดมา เห็นแล้วล่ะว่าตัวมันใหญ่อ่ะแต่ก็ไม่คิดมันจะใหญ่ขนาดนี้ พอเห็นก็กล้าก็กลัวแต่อยากจะเอาขึ้นมาดูอ่ะ
เกือบ5 ชั่วโมง ในที่สุดสิ่งที่ทุกคนสงสัยก็ประจักษ์สายตา หลายคนตกใจกับปลากระเบนยักษ์ใหญ่ที่เห็น บางคนถึงกับบอกว่าตั้งแต่เกิดมานี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นกระเบนตัวใหญ่ขนาดนี้ การจับกระเบนตัวใหญ่ชนิดที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนครั้งนี้ทำให้ญาติของน้องแนทตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่กรมประมงทันที ก่อนที่จะพบคำตอบว่าแท้จริงแล้วมันคือกระเบนแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยานั่นเอง
จากที่เห็นเมื่อกี้นะครับแล้วก็สอบถามกับ ผู้ที่จับได้นะครับเห็นว่า ความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ 1.50 เมตรขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัวก็น่าจะ ใกล้เคียงกับ100 กิโลนะครับหรืออาจจะมากกว่านะครับ
กระเบนเจ้าพระยาตัวนี้นะคะท่านอาจารย์ศาสตราจารย์สุภาพมงคลประสิทธิ์เนี่ยท่านได้เป็นผู้ที่ อธิบายบรรยายเอาไว้นะคะลักษณะของกระเบนตัวนี้จนกระทั่งเนี่ยเราได้ชื่อวิทยาศาสตร์ที่เป็นของไทยมากเลยก็คือฮิมันตุราเจ้าพระยานะคะขนาดประมาณก็ไม่ใหญ่ที่สุดนะคะแต่ว่าค่อนข้างใหญ่ประมาณเมตรครึ่งนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางแล้วก็น้ำหนักก็น่าจะสักประมาณ200กิโลนะคะปกติแล้วเนี่ยเราพบได้ว่าเขาอยู่ได้ตั้งแต่น้ำเค็มเลยนะคะค่อนข้างเค็มมากเลยจนกระทั่งจืดสนิทเลยส่วนใหญ่จะเจอในน้ำกร่อยนะคะแล้วก็เจอในน้ำจืดก็ได้เหมือนกันค่ะ
ว่ากันว่ากระเบนราหูมักใช้ชีวิตฝังตัวอยู่ใต้ผิวน้ำ คำถามที่ต้องหาคำตอบให้ได้ในตอนนี้ก็คือมันมาติดเบ็ดตกปลาของน้องแนทได้อย่างไร
อ๋อน่าจะเป็นว่าจริงๆปลาเล็กมันมาตกมาติดก่อนค่ะเสร็จแล้วตัวนี้ตามมากินปลาเล็กอีกทีค่ะถือว่าเป็นโชคร้ายของเขาเท่านั้นเองค่ะ ตอนที่ไปเนี่ยก็มีอีกคนหนึ่งก็คือคุณทัพนะเป็นนักตกปลาที่อยากจะช่วยอนุรักษ์กระเบนนะคะขับไปก่อนละแล้วก็โทรมาแจ้งว่าปลาเนี่ยถูกผูกอยู่ในที่ตื้นมากเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ปล่อยเชือกลงไปในน้ำให้ไกลนะคะเราให้เขาอยู่สบายๆก่อนความเครียดน้อยเนี่ยโอกาสที่รอดชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นนะคะพอไปถึงเนี่ยก็พบว่าผูกไกลไปหน่อยนะคะในที่สุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ประมงเนี่ยได้นำเป็นอวนตะข่ายสีฟ้านะคะมาแล้วก็ช่วยกันเนื่องจากตัวเขากลมๆเนี่ยคล้ายๆกับไอ้จุ๊บที่เราติดกับกระจกนะคะเขาสามารถจะกดตัวลงไปที่พื้นเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยใช้ความดันของน้ำเนี่ยกดตัวเขาไว้จะไม่สามารถจะขยับเขาได้เลยก็เป็นหลักการเดียวกับที่เราจุ๊บกระจกอย่างนั้นนะคะก็จะดูดอยู่ที่พื้น เขาก็ทำอย่างนั้นนะคะพวกเราไม่รู้ทำไงก็เลยตัดสินใจหมอก็ลงด้วยก็โดดลงไปแล้วก็เอามือเนี่ยแซะขอบนะคะแซะขอบที่เขาติดอยู่เนี่ยแซะขอบแล้วก็พยายามดึงเขาให้พ้นน้ำขึ้นมานิดนึงเสร็จแล้วก็ใช้ตะข่ายเนี่ยลอดลงไปข้างล่างนะคะเราก็ถึงจะขยับเขาขึ้นมาในที่ตื้นเพื่อจะมาดูว่าจะทำยังไงได้ค่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยก็คือว่า ต้องป้องกันคนที่ทำงานก่อนก็คือว่าจะต้องทำการพันหางกระเบนเพื่อไม่ให้เงี้ยงเนี่ยสามารถจะแทงได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แต่เราจะมีเทปที่ปกติเราใช้อยู่นะคะเป็นเทปเหนียวที่พันพอเอาขึ้นมาก็มาดูก่อนว่ามีความบาดเจ็บอะไรมั่งหมอก็ดูทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็เย็บแผลให้นะคะ
หางของกระเบนราหูมีลักษณะยาวคล้ายแส้โคนหางจะมีเงี้ยงแหลม2อัน มันคืออาวุธที่สามารถตวัดทิ่มแทงศัตรูให้เจ็บปวดรวดร้าวได้ เนื่องจากที่เงี้ยงแหลมนั้นมีต่อมพิษที่อยู่ใกล้ๆโคนหางนั่นเอง จากการตรวจสอบอย่างละเอียดในที่สุดก็สรุปได้ว่าเจ้ากระเบนยักษ์ใหญ่ตัวนี้คือกระเบนราหูหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าฮิแมนทูล่าเจ้าพระยา ที่หาพบยากมากเนื่องจากจะฝังตัวและหากินอยู่ใต้น้ำเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นการที่น้องแนทตกกระเบนราหูได้จึงสร้างความตื่นตาตื่นใจและหวาดกลัวให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
แทบจะกระโดดหนีเลย แค่ขึ้นมาข้างเรือก็ตกใจแทบตายแล้ว น่ากลัว
นะผมเป็นคนเล่นพี่
ตอนที่ของงัดขึ้นมา
เป็นไง
ตัวใหญ่จัด
คนเล่นนะพี่
มันสงสัยน่าอยู่นานแล้วฮะ กว่าจะงัดขึ้น
กลัวเหมือนกันนะคะก็เพิ่งจะเคยเจอครั้งแรกว่ามีปลาประเภทนี้ ตัวเท่านี้
ปีที่แล้วก็จะเคยเจอเราสตาร์ฟไว้อยู่ตัวเล็กกว่านี้จะไม่ถึงเมตรนะฮะแต่เคยเจอพบที่นี่ฮะที่ชัยโยนะครับ
การพบปลากระเบนราหูขนาดใหญ่ ในด้านวิชาการถือเป็นเรื่องที่ดีในการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆแต่ในด้านความเชื่อหลายคนบอกว่าปลาขนาดใหญ่มักมีสิ่งที่มองไม่เห็นปกปักรักษาคุ้มครองอยู่
แล้วก็มีตำบลราชสถิตที่เคยได้ข่าวมาก็ว่าเขาเจอปลาประเภทอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อย ว่าเขาขอเข้ามาอะไรกันประมาณนี้ ค่ะ
คนสมัยเก่าอ่ะเขาบอกผู้ที่ได้ปลากระเบนหรือราหูเนี่ยมันจะโชคไม่ดีอ่ะ
บางคนเขาก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีแก่กับตัวคนจับอ่ะ
ทั้งโชคไม่ดี ทั้งมีสิ่งที่มองไม่เห็นดูแล การตกปลากระเบนราหูขนาดใหญ่ตัวนี้จึงทำให้ครอบครัวของน้องแนทต้องตัดสินใจกระทำการบางอย่าง
ภรรยาผมอ่ะเขา นอนไม่หลับเขาคิดมากอ่ะฟังคนโน้นเล่าคนนี้เล่าว่าผู้ที่ได้ปลาราหูจะโชคไม่ดีอะไรเงี้ยอยากจะปล่อยหลานชายก็อ้าวปล่อยก็ปล่อยตา
ยังไม่ทันได้ปล่อยคืนสู่เจ้าพระยา ว่ากันว่าครอบครัวน้องแนทก็ต้องพบเจอกับปรากฏการณ์ลึกลับที่เชื่อว่า เป็นอาถรรพ์ของกระเบนราหู
ตอนกลางคืนอ่ะผมไปเฝ้าปลาราหูเนี่ยปรากฏว่ามีงูอ่ะน่าจะเป็นงูจงอางเพราะว่ามันว่ายน้ำมาลอยทั้งตัวตัวใหญ่
ไปฉายดูกันนะยาวประมาณไม่ต่ำกว่า6 เมตรเนี่ย
ว่ายมาที่ผมผูกปลาไว้แล้วก็ผมก็ฉายไฟลงไปดูก็กากลัวแหละแต่มันไปตรงปลาแล้วก็ไม่เห็นมันไปทางไหนเลยนะ
ก็ไม่รู้มันจะมาทำอะไรอ่ะ เริ่มชักกลัวแล้ว ว่ามีอะไรเกี่ยวกับปลากระเบนหรือเปล่า
อยู่มาหลายปีแล้วก็เพิ่งเจอมันเป็นเรื่องที่แปลกมากรู้สึกกลัวขึ้นมาแล้วตอนหลังนี้
แต่ผมก็ฉายไฟดูอ่ะไม่เจอมันอ่ะมันว่ายมาตรงปลาน่ะก็ฉายไฟส่องเพราะอยู่บนตลิ่งเนี่ยก็ฉายไฟส่องอยู่เนี่ยแต่ก็ไม่เห็นที่มันจะเลื้อยไปไหนอีกนะ
เราก็มานั่งสันนิษฐานกันในหมู่ชาวบ้านเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมงูปกติแล้วถ้าจะออกหากินก็คือข้ามคลองข้ามแม่น้ำก็คือจบแต่งูตัวเนี้ยทำไมวนเวียนอยู่อย่างนี้
แล้วก็ลงไปดู ลงไปใกล้ๆก็ไม่ไกลเท่าไรหรอกไปดูมันอะไม่เห็นมันไม่รู้มันหายไปไหนมีพวกชาวบ้านอะเขาเคยเจอมันเจอมันว่ายข้ามไปข้ามมาอยู่ตอนหลังเนี่ยสองตัวมันมีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเขามาตกเบ็ดอะเขาเจอมัน
ลุงป๊อตนี่เจอหน้าเลยหน้าวัดไปหน่อยเขาตกปลาอยู่ตกไปงูตัวนี้ก็วนเวียนวนเวียนที่เหมือนจะแถมาหาเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็ยังวนอยู่อย่างนั้นจนเขายกมือ ไหว้ก็ไป
ผมก็รู้สึกแปลกๆใจเหมือนกันว่าจะเป็นงูอย่างที่เขาบอกว่าเป็นงูเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรนี่หรือเปล่าที่มาปกปักรักษาหรือว่า มาดูแลพวกกระเบนราหูตัวนี้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยงูตัวนี้น่าจะมีความผูกพันกับปลาราหูตัวนี้อาจจะมาหากันมาดูแลกันอย่างเงี้ย
แต่ชาวบ้านเชื่อว่าอาจจะเป็นงูเจ้าที่ดูแลปกครองบริวารเขาแถวๆนี้ค่ะ
แย่แล้ว
แล้วจะอยู่ตรงหางหรือว่าเจ็บหรอกหรือว่าจุกหรอก เอ้า โกหกทำไมล่ะ
ยิ่งใช้ไหว
วันที่เอาปลาขึ้นอ่ะพอดีมีร่างทรงอ่ะของเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ ใกล้ๆกับที่เอาปลาขึ้นเนี่ยเขาไปดูแล้วพอดีว่าเจ้าแม่ตะเคียนอ่ะเจ้าแม่จำปาแก้วอ่ะเขาเข้า
ไม่มีใครคาดคิดแม่ตะเคียนจะมาสื่อสารกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ผ่านร่างทรงที่สำคัญยังพยายามมอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับญาติของน้องแนทอีกด้วย
ไม่เอา ทำบุญกับแม่ไปด้วย
พ่อ
โทรพ่อมา
ปล่อยเลย
เมียประมงมา
ถ้าปล่อย
พ่อเนี่ย
เขาก็มาบอกเขาก็ร้องไห้ว่าให้ปล่อยไป เพราะว่ามันเป็นสัตว์ใหญ่แล้วก็มันอยู่มานาน
ปล่อย
สงสารปลา
พอเจ้าแม่เขามาทักอ่ะผมก็คิดนะขนาดคนเรานะจิ้งจกทักยังต้อง ฟังมั่ง เป็นความเชื่อของคนเราอ่ะแถวบ้านผมอ่ะมันก็มีส่วนที่เชื่อถือพวกเนี้ยของพวกเนี้ยนะมันไม่มีตัวตนใครๆก็ต้องฟังไว้มั่งเมลอ่ะไปนั่นกับเขา
ก็เคยได้ยินมาว่าชาวบ้านไปทางเหนือเนี่ยค่ะคือตำบลอื่นเนี่ย ทางบางน้ำวนเนี่ยค่ะเขาเคยจับปลาประเภทนี้ได้แล้วเขาก็นำไปทำกินนะพี่เกิดประเภทไฟไหม้แล้วก็
ไฟไหม้บ้าน
เสียชีวิตอะไรกันอย่างเงี้ย
คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าปลากระเบนเนี่ยปลาลาหูที่เขาได้มาแล้วก็เอามาฆ่าเอามากินเนี่ยมันจะมีอาถรรพ์น่ะผู้ที่เอามากินเนี่ย มันตายยกครอบครัวทั้งหมดอ่ะแถวหมู่บ้านนั้นอ่ะมันรกร้างไปเลยอ่ะ เราจะไม่เชื่อเลยก็ไม่ได้เพราะ คนโบราณอ่ะคนเก่าคนแก่เขาเล่ากันสู่กันมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องฟังไว้มั่งอ่ะผลสุดท้ายแพทย์จากจุฬาเขาก็ทำแผลให้ฮอร์โมนฉีดยาบำรุงแล้วก็ให้เขาปล่อย พอรุ่งขึ้นมันเป็นวันพระพอดีอ่ะผมก็พาลูกพาหลานมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขา
คืออาจจะเป็นโชคร้ายของตัวเองแต่ก็มีความโชคดีในตัวเองว่าเจอปลาประเภทนี้ก็คือเหมือนว่าโชคร้ายเข้ามาก็คือโชคดีเข้ามาก็เหมือนว่าพอเจอแล้วก็คือปล่อย ไปอะไรเงี้ยคือเหมือนว่าเอาสิ่งไม่ดีคือปล่อยไปกับปลาตัวนี้
ในที่สุดกระเบนราหูขนาดใหญ่ที่จับได้จะถูกนำปล่อยคืนสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่มันเคยอาศัยอยู่คำถามที่ทุกคนห่วงใยก็คือมันจะรอดตายจากบาดแผลต่างๆหรือไม่คำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ